สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเรียนรู้การติดตั้งแอร์ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยตำแหน่งหน้างานนะครับ ตัวแฟนคอยนะครับ มีไฟเลี้ยงไว้แล้วนะครับ บนหน้าต่างนะครับ ที่เราจะติดแฟนคอยข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาตามตัวข้างนอกนะครับ ว่าเราจะยึดด้วยประมาณไหนนะครับ มีหลังคายื่นออกไปนะครับ ริมหน้าต่างข้างบนมีบัวนะครับ เผื่อการเจาะรูที่ออกมาประมาณ ยี่สิบ เซนจากขอบหน้าต่างด้วยนะครับ หน้างานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมแอร์กันนะครับ แอร์ตัวนี้ที่จะมาติดเป็นแอร์เซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลสิ่งที่เขาแถมมาคือตัวสายไฟเลี้ยงนะครับ ระหว่างตัวข้างนอกกับข้างในนะครับ สี่ เมตรนะครับ แล้วก็มีแถมท่อน้ำยานะครับ สี่ เมตรนะครับ บานหัวท้ายเรียบร้อยนะครับ สามารถติดตั้งได้เลยประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีท่อน้ำทิ้งให้ด้วยนะครับ ท่อย่นนะครับ แล้วก็มีผ้าพันท่อดินน้ำมันประมาณนี้นะครับ รูปแบบต่อไปนะครับ จะเตรียมนะครับตัวเพจนะครับ ที่จะขึ้นไปยึดนะครับ ตัวแอร์นะครับ เราหา center ที่จะเจาะรูท่อน้ำยาออกไปนะครับ เราใช้ center ขาแอร์ฝั่งขวานะครับ เพจนะครับ ยื่นออกจากขาเพจประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ เพื่อจะเจาะรูนะครับ ท่อน้ำยาออกไปนะครับ แล้วก็สูงจากขาเพจประมาณ หนึ่ง เซนนะครับ เพื่อจะให้รูท่อที่ออกไปอยู่ภายในแอร์ด้วยประมาณนี้นะครับ เอาเพจนะครับ วาง center หน้าต่างนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ สูงจากขอบหน้าต่างขึ้นไปห้ามต่ำกว่า ยี่สิบ เซนนะครับ เพราะมีบัวอยู่ข้างหลังประมาณนี้นะครับ ในการยึดนะครับ ข้างบนสี่ ข้างล่างสองนะครับ แล้วก็ mark ตำแหน่งขาเพจฝั่งขวาไว้นะครับ เป็นขอบนะครับ ขอบแอร์ข้างล่างนะครับ เพื่อจะวัดที่จะเจาะรูท่อน้ำยาออกไปประมาณนี้นะครับ ที่เราวัดมา สิบสี่ เซนนะครับ ขึ้นจากขาแอร์นะครับ ขึ้นไป หนึ่ง เซนนะครับ เพราะจะให้รูท่ออยู่ภายในแอร์นะครับ นี่ครับ mark เป็นวงกลมที่จะเจาะออกไปเลยนะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เตรียมตัวแอร์นะครับ ที่จะเอาขึ้นไปยึดไว้ตำแหน่งมันนะครับ นี่ครับสายไฟที่เลี้ยงตัวข้างนอกนะครับ ที่เซ็นทรัลแถมมานะครับนี่ครับ สายไฟเส้นนี้เป็นสามคอนะครับ เราจะยึดตัวแฟนคอยข้างในเลยนะครับ เข้าเลยนะครับ เอาสีน้ำตาลเป็นไฟนะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับเป็นนิวตันนะ ส่วนซ็อกเก็ตที่สามนะครับเป็นสายสีเขียวแถบเหลืองนะครับเป็นสาย ground นะครับมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะครับสายสีนี้ นี่ครับทำการยึดไปตำแหน่งเลยนะครับ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ fixed speed นะครับรุ่นธรรมดานะครับ ไม่มีไฟเลี้ยงที่เป็นสายสัญญาณนะครับสาย control นะครับ มีไฟเลี้ยงไปเลี้ยงข้างนอกแค่ไฟ neutral แล้วก็สาย ground ด้วยประมาณนี้นะครับ เซ็นทรัลนะครับมีแถมด้วยนะครับแผ่นกรองนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เวลาเราสวมแอร์ fan coil ขึ้นไปอยู่ตำแหน่งมันนะครับเราไม่ต้องปีนขึ้นไปใส่อีกรอบนึงนะครับ ใส่ได้ก็ใส่ไปเลยนะครับ เราก็พลิกแอร์นะครับ ส่วน fan coil นะครับมีไฟเลี้ยงเข้ามาที่ fan coil นะครับ นี่ครับจัดท่อนะครับจัดท่อที่จะสวมแอร์นะครับ ท่อน้ำเดนนะครับท่อน้ำทิ้งก็ย่นไว้หน่อยนะครับ สไลด์ย่นไว้หน่อยนะครับจัดท่อน้ำเดนให้อยู่ต่ำกว่าท่อนะครับ เพื่อการไหลของน้ำจะได้สะดวกนะครับ พันท่อเก็บให้เรียบร้อยนะครับสะดวกกับการแหย่ท่อออกไปด้วยประมาณนี้นะครับ นี่ครับส่วนไฟเลี้ยงนะครับผมเหน็บไว้ข้างหลังเลยนะครับ เพื่อเวลาเราแอร์เข้าไปสวมนะครับมันจะได้แนบสนิทกับผนังปูนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมจะทำการเจาะเลยนะครับนี่ครับที่เรา mark ไว้นะครับ ถ้า เอ เอฟ ซี ไม่มี hole saw นะครับก็ เจาะรูให้ไปเป็นวงกลมแล้วก็กระแทกรูออกไปก็ได้นะครับด้วยความสะดวกของ เอ เอฟ ซี นะครับ ด้วยที่เซ็นทรัลเขาแถมมาประมาณนี้นะครับ มีความ เอฟ ซี สามารถมีความรู้ก็สามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับ เจาะรูเสร็จนะครับ ก็ยึดเพจนะครับ ตามตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เราเอาขึ้นเอาแอร์ fan coil นะครับ เอาไปสวมไว้ในตำแหน่งที่เรายึดไว้เลยนะครับ ด้วยที่เซ็นทรัลนะครับ คือถ้า เอฟ ซี มีแค่สว่านเจาะปูนก็สามารถติดตั้งเองได้เลยด้วยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาแถมมาทุกอย่างแล้วนะครับ ที่สำคัญเขาแถมท่อนะครับ แล้วก็มีบานแฟร์นะครับ เราไม่ต้องใช้ชุดบานแฟร์นะครับ ด้วยตำแหน่งแล้วก็หน้างานเรานะครับ ไม่สามารถที่จะหาช่างหรือว่าอยากลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวสามารถติดตั้งเองได้เลยด้วยประมาณนี้นะครับ ด้วยการที่สวม fan coil นะครับ มันจะมีเดือยข้างบนสองข้างนะครับ สวมข้างบนให้ได้นะครับ แล้วก็สไลด์แอร์เข้าไปแนบกับผนังเลยนะครับ ผลักซ้ายขวาได้ก็หมายความว่ามันอยู่ตำแหน่งมันแล้วนะครับ นี่ครับ เกาะแน่นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ครับ ส่วนไฟเลี้ยงก็มีแช่ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่นะครับ ไฟเลี้ยงก็ใส่ธรรมดานะครับ ไฟนิวตันแล้วก็กราวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งที่จะยึดตัวข้างนอกเลยนะครับ คอนเดนเซอร์ ด้วยท่อที่จะออกมานะครับ ต้องสไลด์ไปฝั่งขวานะครับ หลบบัวแล้วก็ลงมาด้วยประมาณนี้นะครับ เราไม่สามารถจะดันได้นะครับ นี่คือแอร์คล้องไว้แล้วนะครับนี่ด้วยหน้างานประมาณนี้นะสไลด์มาขวาแล้วก็ลงมาที่ตัวแอร์เลยนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ ผมจะทำการยึดตัวคอมเพรสเซอร์ก่อนเลยนะครับ วัดระหว่างขานะครับ แล้วก็มายึดนะครับ ตัวนี้เป็นขาของ ลูกค้าเขามีไว้แล้วนะครับ จะทำนะครับ ผมทำการใช้ปุ๊กนะครับ ฝั่งขวาสามนะครับ ฝั่งซ้ายสองนะครับ ยึดด้วยประมาณนี้นะครับ ผมจะเอาคอมมาวางด้วยประมาณที่ผมจะใช้ตัวคอมนะครับ ในการยืนทำงานเลยนะครับ เพราะว่าด้วยหลังคาที่มัน slope ลงนะครับ ไม่สามารถวางบันไดได้นะครับ ผมก็จะอาศัยตัวคอมนี่แหละครับ ในการยืนทำงานด้วยประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นกระบวนการคือครับ จะใส่หัวกะโหลกนะครับ ข้องอแล้วก็รางครอบประมาณนี้นะครับ ด้วยที่ เอฟ ซี นะครับ ไม่มีรางครอบก็สามารถใช้ผ้าพันท่อที่เขาแถมมาพันเลยก็ได้นะครับ นี่ ท่อที่ตัวเซ็นทรัลเขาแถมมาบานแฟไว้แล้วนะครับ เราก็ทำการจอยเข้าไปเลยนะครับ ท่อเล็กกับท่อใหญ่ด้วยประมาณนี้นะครับ น้ำยามันมีท่อฉีดกับท่อดูดประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใช้มือหมุนนะครับ ให้มันเข้าสุดแล้วก็ใช้ประแจเลื่อนขันนะครับ อย่าหนักเกินไป อย่าเบาเกินไปนะครับ พอเหมาะนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราทำการนะครับวายท่อน้ำเดนนะครับ ท่อย่นที่เซ็นทรัลเขาแถมมานะ ด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วเรียงท่อน้ำเดนนะครับ ให้มันสไลด์ลงนะครับ ให้น้ำมันไหลสะดวกนะ อยู่ข้างล่างท่อท่อน้ำยานะ โดยประมาณนี้จัดท่อให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ข้องอหัวกะโหลกนะครับรางครอบไปได้เลยนะครับ ส่วนรางครอบที่สไลด์ลงนะครับ เราสามารถยืนข้างล่างตรงหลังคาทำงานได้นะครับ เราจะไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ ท่อที่จะสไลด์มาตัวแอร์นะครับ สามารถเข้าแฟร์ได้เลยนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ จัดท่อให้เรียบร้อยนะครับ ดินน้ำมันที่แถมมาแล้วก็นะครับรูถ้ามันหมูแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ เผื่อจิ้งจกหรือมดนะครับ เข้าไปภายในแอร์นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดท่อลงมาข้างล่างเลยนะครับ จัดท่อให้มันตรงนะครับ แล้วก็ใส่รางครอบนะครับ เจาะรูยึดด้วยประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้างานนะครับ ผมมีชุดบานแฟร์นะครับ ผมก็ตัดแล้วก็บานแฟร์เข้าไปในตำแหน่งของตัวแอร์เลยนะครับ ตัวข้างนอกนะครับ ถ้า เอฟ ซี ไม่มีชุดบานแฟร์ก็สไลด์ม้วนเป็นวงกลม แล้วก็เอาแฟร์เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ คือเซ็นทรัลเขาแถมท่อแล้วก็บานแฟร์มาแล้วนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องบานใหม่นะครับ แค่สไลด์ท่อแล้วก็ให้แฟร์มันเข้าได้จังหวะได้ step มันพอดีนะครับ สไลด์ม้วนเป็นวงกลมก็ได้นะครับ แล้วก็เอาแฟร์เข้าไปในตัวคอนเดนเซอร์เลยนะ การเข้าไฟเลี้ยงตัวข้างนอกก็เหมือนตัวข้างในนะครับ มีไฟแล้วก็ neutral แล้วก็สาย ground นะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการ vacuum นะครับ ส่วน เอฟ ซี นะครับ ถ้าไม่มีชุด vacuum นะครับ ด้วยรูปแบบต่อไปนะครับ คือเราดูท่อเล็กนะครับ เป็น service valve นะครับ เราขันออกนะครับ จะมีหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ เราใช้หกเหลี่ยมในการเปิดวาล์วนะครับ ก่อนจะเปิดวาล์วเรากดไส้สอดท่อใหญ่นะครับ มันจะมีไส้สอนนะครับ เรากดไส้สอนค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาออกประมาณห้าวินะครับ เพื่อเอาน้ำยาไล่อากาศออกด้วยประมาณนี้ก็ได้นะครับ ส่วนที่ช่างเขาจะมีตัว vacuum นะครับทำให้เป็นสูญญากาศนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช็คกระแสนะครับในการเดินเครื่องนะครับ น้ำยาตัวนี้เป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับ น้ำยาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ
บ่ได้ผ่อนดอก
นี่ครับ
เขาเออ
ตัวแฟนคอยเราก็
เขาซื้อแอร์มาให้เราไปติด
connect ไฟเลี้ยงแล้วก็ใส่รางให้ดูดีด้วยด้วยประมาณนี้นะครับ
บ่จ่ายค่าติดจ่ายบ่ครบ
ด้วยรูปแบบการติดตั้งก็มีประมาณนี้นะครับ
เอาอย่าเพิ่งเอาบันไดไปล่ะ
เอฟซีสามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับ
ถ้าเรา เอาผ้าม่านขึ้นไปนะ
สามารถรันงานเย็นได้ปกติแล้วนะครับ
ผ้าม่านเอาขึ้นเองได้อยู่เนาะ อ๋อโอเคทางนั้นบ่ต้องเอาลง
สวัสดีครับ
ผมเป็นคนถอดหรอก